สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ ประวัติท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวหิรัญฮู เรื่องเทพหรือเทวดาที่ชื่อท้าวหิรัญพนาสูรเล่ากันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เทพองค์นี้บางคนก็เล่าว่าเป็นอสูรที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิคือประพฤติในทางที่ดีงามคอยติดตามป้องกันภัยอันตรายไม่ให้มากล้ำกายรัชกาลที่หกและข้าราชบริพารที่อารักขา มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้ายน่าเกรงขาม แต่ในยามปกติเล่ากันว่าท่านท้าวหิรัญตนนี้เป็นเทพที่มีรูปงามเลยทีเดียว ล้นเกล้ารัชกาลที่หกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรงสื่อกับบรรดาโอปปาติกะหรือวิญญาณได้บ่อยครั้งครั้งหนึ่งพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหาซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่หกในทางเร้นลับไม่น้อย ในเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูรเทพผู้อารักขารัชกาลที่หก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรศหนึ่งร้อยยี่สิบหกขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองลพบุรีในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง มีผู้ตามเสด็จท่านหนึ่ง ได้มีนิมิตฝันประหลาดเห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่โตมาหาบอกว่าชื่อฮีรันเป็นอสูรชาวป่าที่มานี่จะมาบอกว่าต่อแต่นี้เขาจะคอยตามเสด็จล้นเกล้าไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใดเขาจะคอยดูแลและระวังภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านได้ เมื่อทรงทราบเหตุการณ์ในฝันจึงทรงมีพระราชดำรัสให้จุดเทียนจัดเตรียมอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันทีและทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนใด ในเวลาข้ามถึงยามเสวย พระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญทุกครั้งไปท้าวหิรัญพนาสูรปรากฏขึ้นในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คำว่าหิรัญหมายถึง เงินสีเงิน หรือบางแห่งแปลความหมายว่าทองส่วนพนาสูรเป็นคำเชื่อมกันระหว่างพนาแปลว่าป่ากับอสูรดังนั้นจึงสื่อความหมายถึงเทพาสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่าซึ่งพระองค์ทรงเรียกว่าท้าวหิรัญฮู มีผู้อธิบายว่าฮูมาจาก ฮู ในภาษาอังกฤษ เนื่องจากในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในขณะที่ยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงเสด็จประพาสมณฑลพายัพ ซึ่งเส้นทางในสมัยนั้นเต็มไปด้วยป่าเขา ภยันตราย และโรคภัยไข้เจ็บ ขณะเมื่อทรงจะออกจากอุตรดิตถ์ ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จรู้สึกหวั่นวิตกต่อภยันตราย พระองค์จึงทรงมีพระราชดำรัสว่าธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตจะเสด็จณที่แห่งใดๆก็ดี คงจะมีทั้งเทวดาและปีศาจลืออสูร อันเป็นสัมมาทิฏฐิ คอยติดตามป้องกันภยันตรายทั้งปวง ไม่ให้มาก้ำกายพระองค์ และบริวารผู้โดยเสด็จได้ ถึงในการเสด็จครั้งนี้ก็มีเหมือนกัน อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความวิตกไปเลย ด้วยกระแสพระราชดำรัสดังกล่าว ทำให้บรรดาข้าราชบริพารขุนนางใหญ่น้อย อุ่นใจ คลายความกังวล ในขณะเสด็จประพาสนั้น ปรากฏมีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เกิดนิมิตฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่ง ด้วยเหตุดังกล่าว การเสด็จประพาสในคราวต่อๆมา ข้าราชบริพารจึงทำพิธีอัญเชิญเทพาสูรที่ปรากฏในนิมิตตามเสด็จไปด้วยทุกครั้ง และมีผู้คนมากมาย พบเห็นบุรุษในลักษณะการอย่างโบราณ รูปร่างสูงใหญ่ นั่งบ้าง ยืนบ้าง ตามขบวนเสด็จไปด้วยเป็นอันมาก จนข่าวคราวล่ำลือถึงข้าหลวงมณฑลเทศาภิบาลต่างๆ ทำให้ผู้คนเลื่อมใส เคารพท้าวหิรัญพนาสูรกันแต่ครั้งนั้น และโปรดให้หล่อรูปท่านท้าวประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไท รูปท้าวหิรัญพนาสูรจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเคารพกราบไหว้ให้ป้องกันภยันตราย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิส ผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชม นึกถึงชุดราตรีออกงาน นึกถึงร้านเบลลิส ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องประวัติท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวหิรัญฮู ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์